ประเภทของการวิจัย ประเภทของการวิจัยนะคะในหัวข้อ 1.2 คุณได้เห็นแล้วค่ะว่า แนวคิดพื้นฐานของการวิจัย ซึ่งมีอยู่ 2 แนวคิดนั้นนำไปสู่การวิจัยที่แตกต่างกัน 2 ประเภท คือแนวคิดปฏิฐานนิยมนำไปสู่การวิจัยตามวิธีวิทยาศาสตร์ หรือวิธีเชิงปริมาณเนาะวิจัยเชิงปริมาณ ส่วนแนวคิดกลุ่มคัดค้านปฏิฐานนิยมนำไปสู่การวิจัยเชิงคุณภาพ ดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่าเมื่อแบ่งตามแนวความคิดพื้นฐานของการวิจัยแล้ว สามารถแบ่งการวิจัยออกเป็น 2 ประเภทด้วยกันค่ะ คือการวิจัยเชิงปริมาณ และการวิจัยเชิงคุณภาพนั่นเอง นอกจากการแบ่งตามแนวคิดพื้นฐานแล้ว ยังสามารถแบ่งการวิจัยออกเป็นประเภทต่างๆ ตามหลักเกณฑ์ของการแบ่งอีกหลายประการ จากการรวบรวมข้อมูลของครูนะคะ ตลอด 22 ปีเนี่ยสามารถแบ่งประเภทของการวิจัยตามหลักเกณฑ์ที่แบ่งได้เนี่ยทั้งหมดประมาณ 6 ข้อด้วยกัน หลักใหญ่ๆอยู่ 6 ข้อ อันที่ 1 ค่ะ แบ่งตามแนวคิดพื้นฐานของการวิจัย 2 ค่ะ แบ่งตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย ข้อที่ 3 แบ่งตามขอบเขตของศาสตร์ต่างๆ ข้อที่ 4 แบ่งตามความเข้มงวดของการควบคุมตัวแปร ข้อที่ 5 แบ่งตามเวลาที่ใช้ในการวิจัย และข้อที่ 6 ค่ะ แบ่งตามระเบียบวิธีการวิจัย ครูอ้อขออธิบายรายละเอียดของการแบ่งตามหลักเกณฑ์ต่างๆ ดังนี้นะคะ ไปดูข้อที่ 1 กัน แบ่งตามแนวคิดพื้นฐานของการวิจัย เมื่อเราแบ่งตามแนวความคิดพื้นฐานของการวิจัย เราสามารถแบ่งการวิจัยออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือ 1 การวิจัยเชิงปริมาณ แล้วก็ 2 การวิจัยเชิงคุณภาพเนาะซึ่งได้กล่าวรายละเอียดไว้แล้วนะคะในหัวข้อ 1.2 ที่ผ่านมา แล้วก็หัวข้อ 1.3 การแบ่งประเภทของการวิจัยตามหลักเกณฑ์ดังกล่าวนี้ บางตำราเรียกว่าการแบ่งตามลักษณะของข้อมูล เนื่องจากการวิจัยประเภทแรก มีการรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงปริมาณ ส่วนการวิจัยประเภทที่ 2 คือการรวบรวมและการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพค่ะ แบ่งตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย เมื่อแบ่งตามวัตถุประสงค์ของการวิจัย เราสามารถแบ่งการวิจัยออกเป็น 3 ประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกคือการวิจัยพื้นฐาน หรือการวิจัยบริสุทธิ์ ประเภทที่ 2 ค่ะ การวิจัยประยุกต์ ประเภทที่ 3 ค่ะ การวิจัยเชิงปฏิบัติ